สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะกลับมาพบกับกิฟนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะธาตุลมประกอบไปด้วยราศีกุมภ์ตุลและก็เมถุนค่ะประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ ผู้ติดตามเก่ามายินดีต้อนรับนะใครอยากคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยอ่ะ ช่องของเราแบ่งออกเป็น3 part นะ กิฟทำ time stamp ไว้ให้นะคะใครอยู่ในสถานะไหนนะสามารถกด time stamp ไปดูได้เลยในกล่องคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ สถานะแรกที่เราจะดูนะคะคือสถานะของคนมีคู่นั่นเองเนาะชาวธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนไพ่พลังงานมาไม่ค่อยน่ารักนะสำหรับอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ กิฟรู้สึกว่าชาวธาตุลมนะอยากจะปลีกวิเวกยังไงไม่รู้ไพ่ขึ้น3ไม้เท้านะคะ3ไม้เท้าเนี่ยเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเราอยากที่จะเดินหลีกหนีนะออกจากปัญหาออกจากความสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว มันเป็นความอึดอัดใจ ออกไปจากตรงนี้สักแป๊บนึงก่อนก็ได้มันอาจจะดีขึ้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ย เข้าที่เข้าทางเข้าใจกันมากกว่าเดิมไพ่มันเต็มไปด้วยพลังงานของความเจ็บปวดอาการค่อนข้างหนักอยู่นะมีในเรื่องของ อาการไม่ได้ดั่งใจนะคะอาการเจ็บปวดจากความรู้สึกเจ็บปวดจากการกระทำเจ็บปวดจากการโดนหลอก หรือเจ็บปวดจากการไว้ใจคนคนหนึ่งมากไปแล้วมันทำให้แบบ รอยช้ำรอยแผลที่เคยมีหรือว่ากำลังจะมีมันค่อนข้างปวดรวดร้าวนะ สิ่งที่ไพ่บอกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนแบบเพื่อนพี่น้องไม่มีอะไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอันเนี้ย สติ๊กนิดนึงนะคะว่าชาวธาตุลมต้องไประมัดระวังนิดนึงไพ่ขึ้น The Lovers นะคะ The Lovers เนี่ยหมายถึงรักซ้อนซ่อนเงื่อนได้หรือว่ารักมากกว่า1คู่ได้แต่เราไม่อยากไปโฟกัสตรงนั้นเนาะให้ไปหาคำตอบนะว่า สิ่งที่เราหรือว่าเซนส์สัญชาตญาณของเราเราไม่ได้คิดไปเองหรือว่าเราไม่ได้คิดมากไปเองอะไรแบบเนี้ย คิดว่ามันน่าจะมีเงื่อนงำเนาะหรือมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นแล้วเหมือนชาวธาตุลมเนี่ยตังหงิดตังหงิดใจและช่วงนี้เป็นช่วงที่เรารู้สึกเหมือนแบบบางคู่บางท่านนะคะบางสถานการณ์ก็คือได้กลับมาคืนดีกันแล้วกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาสานความสัมพันธ์บางคนอยู่ในสถานะความเป็นเพื่อน เป็นแฟนกันนั่นแหละแต่ว่ามีความเป็นเพื่อนมากกว่านะคะก็อยู่ในเวที่แบบเริ่มต้นกันใหม่ได้แต่ถามว่าเอาจริงๆแล้วอะคุณไม่ได้สนิทใจขนาดนั้นแล้วก็คุณไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่ แบบนั้นเนาะ ใจคุณตอนนี้เหมือนต่อหน้าก็คือเริ่มต้นได้ดีไปหมดเลยแต่ว่าลึกๆแล้วความรู้สึก ค่อนข้างเจ็บปวดแล้วก็หันหลังให้กับคนรักพอสมควรนะคะไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะชาวธาตุลมกุมกุลเมถุนในเดือนกันยายนนี้หน้าไพ่แลดูค่อนข้างเจ็บปวดนะความรู้สึกคุณค่อนข้างไม่ได้ดีเลยอะเดี๋ยวเรามาดูว่าคุณรู้สึกจริงๆหรือเปล่านะคะ 9เหรียญรู้สึกแต่ไม่แคร์แล้วนะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ได้แคร์เห็นไหม The Tower จริงด้วย มันมีปัญหาค่ะเดือนกันยายนนี้ทะเลาะกันแน่นอนเลยอะระมัดระวังนะ ปากเสียงอะไรที่แบบไม่เคยมีมาก่อนเห็นปะ กิฟรู้สึกว่ามันแรงมากเลยอะมันแรงมากเลยทะเลาะกันเรื่องความรักนี่แหละค่ะ กิฟว่าคุณก็ไม่ได้ปล่อยวางเขาเลยนะ เขาก็ไม่ได้ปล่อยวางคุณเช่นเดียวกัน คุณสองคนรักกันแต่ว่ามันมีความพลั้งเผลอ มีความไม่ตั้งใจ แล้วก็มีความรู้สึกที่แบบซุกซนนะคะ หรือว่าบางคู่บางท่านเนี่ย คนรักของคุณหรือตัวคุณเองยังไม่ละทิ้งนิสัยเดิมนะคะ ยังทำให้ความสัมพันธ์ ถูกดึงขึ้นมาแล้วมีปัญหาอีกแล้ว เรื่องนี้เคยเคลียร์จบไปแล้ว ดึงกันมามีปัญหาอีกแล้วนะคะ เฮ้ยระมัดระวังใจคุณเองแล้วกัน ชาวธาตุลม กิฟรู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกคุณมากกว่านะคะ เหมือนคุณเป็นแบบ ภูเขาไฟอะที่พร้อมจะปะทุแล้วก็พร้อมที่จะระเบิดอยู่ตลอดเวลาเลยอะอันนี้น่ากลัวนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูการ take action ของคุณกันหน่อยค่ะ เห็นไหม คุณเห็นอะไรในไพ่ยิปซีของกิฟไหมคะ ไพ่มันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความเสียใจนะ ความรู้สึกตกตะกอน ความรู้สึกไม่สบายใจ ความรู้สึกหม่นหมอง เดือนนี้คุณเศร้าเต็มกำลังมากเลยนะคะ ชาวธาตุลม ระมัดระวังอารมณ์ที่มันแลดูรุนแรงมากขึ้นจากปกติเป็นคนที่ใจเย็นนะ ใจเย็นดีแล้วนะ ให้ระมัดระวังอารมณ์ใจร้อนที่จะมาปะทุนะช่วงกลางเดือนนะคะ การ take action ไพ่ก็บอกว่าคุณจะต้องสงบนิ่งให้มากขึ้น ไพ่บอกว่าคุณจะต้องเป็นคนที่เก๋าเกม เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น ไม่ตีอกชกลม ไม่คิดไปเอง และก็ไม่โวยวายหาเรื่องทะเลาะ จะทำอะไรทุกๆอย่างต้องมีหลักฐาน มีความน่าเชื่อถือได้นะคะ ทุกๆเรื่องแหละ ชาวธาตุลม ไม่ว่าจะเป็นใครที่เข้ามาส่องหรืออะไรก็ตามแต่เนาะ ทุกๆเรื่องจะต้องมีเหตุและผลนะคะ ระมัดระวังดีๆ กิ๊บอยากให้คุณนึกถึงเขาค่ะ ชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาขยายพลังงานกันหน่อยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่แคร์อะไรเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูดิพลังงานไพ่ว่าไง ไพ่บอกว่าเขาเป็นคนยังไง เห็นไหมเขาเป็นคนนิ่งๆนะ เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์จริงๆแหละ แต่ว่าก็เป็นคนที่ไม่ได้ขยับ เห็นไหมไพ่ขึ้น5ไม้เท้า 5ไม้เท้ามาตรงตำแหน่ง The Tower นะ ความรู้สึกขัดแย้ง หรือว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่เข้ากันระหว่างตัวคุณและตัวเขาค่อนข้างเยอะเลย ไพ่ขึ้นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของธาตุน้ำเยอะมาก บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างอยู่ในเวที่ เขาเฉยชา เขาเมินเฉย เขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นยังไงด้วย เขาก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง เขาปล่อยวางแล้วเขาก็ยังคงแบบไม่รู้ทุกข์รู้ร้อนอะไรใดๆ ทั้งๆที่บางทีมันมีปัญหาอยู่นะ เห็นไหมอัศวินถือดาบมาชนกันนะคะ The Lovers ขอโทษนะเธอ เอาจริงไปสืบหน่อยเถอะ เฉยไม่ได้หาแบบหรือแบบไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอกอะไรใดๆนะ แต่รู้สึกว่าชาวธาตุลมเดือนนี้คุณหนักหน่วงจริงๆ มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะ บางคู่บางท่านก็เลือกนะคะ ที่จะสืบบางคู่บางท่านเลือกที่จะไม่สนใจก็เหมือนกัน Judgment เรามาระวังนะว่ามันมีปัญหาสงครามเกี่ยวเรื่องของคนเก่าๆในความสัมพันธ์ ไอ้ปัญหารักซ้อนเนี่ยมันจะเกิดจากคนเก่าๆ connection เก่าของคุณหรือของเขาก็ได้ อ่ะ ใบให้เท่านี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่กระอักกระอ่วนใจนะ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ชาวธาตุลมประคับประคองดีๆนะ ยังไม่ได้เห็นว่าจะเลิกกันแต่เห็นว่าตีกันบ้านแตกเลยอะค่ะ โอ้โห เป็นหูปิดตา โอ้โห มีจริงๆด้วยในเรื่องของกิเลสราคะนะคะ บางคู่บางท่านก็เข้ามาผ่านไปนะคะ หมายถึงว่าคนอื่น มืออื่นอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแวบเดียวแล้วก็หายไป ก็อาจจะเป็นคนที่ <laughs> พิศวาสในตัวคุณ หรือว่าพิศวาสในตัวคู่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาแล้วเขาจะออกไป อ่ะ ลองดูว่าเกิดอะไรกับชาวธาตุลมบ้าง คอมเมนต์บอกใต้ล่างด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุลม กุมตุลเมถุนค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2566 ไพ่พลังงานอดีตนะคะ เป็นไพ่พลังงานแห่งการไปไปกลับกลับนะ เป็นไพ่พลังงานแห่งการยื้อนะคะ ยื้อแบบฉุดกระชากไว้ไม่ให้ความสัมพันธ์นี้ หรือว่าไม่ให้คนคนนี้หายไปจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคุณยื้อหรือเขายื้อก็ตามแต่ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความไม่แน่ไม่นอนค่อนข้างสูงนะ พลังงานไพ่ขึ้นรักซ้อนซ่อนเงื่อน คุณและเขา หรือตัวคุณเองก็ได้ ไม่ได้มีเขาคนเดียวแน่นอน มีในเรื่องของตัวเลือกทางเลือกนะคะ เข้ามาแบบชัดเจนมากๆ ถ้าสืบดูในโซเชียลมีเดียจะเห็นได้อย่างชัดเจน หรือไม่บางคู่บางท่านได้ไปปะ ได้ไปแบบรถไฟชนกัน หรือว่าได้ไปเจอกันมาแล้วนะคะสำหรับลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กิฟรู้สึกว่าคุณค่อนข้างกลับมาคิดหนัก แล้วก็คิดเยอะมากๆ ไพ่ขึ้นควีนถือถ้วย ถ้วยเป็นพลังงานของธาตุน้ำนะคะ หรือคุณจะได้ดีลอยู่กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้เช่นเดียวกันเหมือนคนมีคู่เดะเลย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ คือคุณมีในเรื่องของตัวละครลับหรือว่าตัวละครอื่นนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ คือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้วด้วยกันทั้งคู่ แต่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอะเข้าใจ และคุณก็รู้สึกว่าคุณยอมรับ ยอมที่จะคือลึกๆในใจมันไม่มีใครยอมรับได้โอเคปะแต่คุณอยู่ในสถานะที่ต้องจำยอมเพื่อไม่ให้เสียเขาไปหรือว่าเพื่อไม่ให้เสียความสัมพันธ์นี้ไป ความสัมพันธ์หลายๆอย่างมันก็กล้ำกลืนฝืนทนถามว่ามันสุขไหมมันสุขมันทุกข์ไหมมันก็ทุกข์ แต่ถามว่า คุณเลือกที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตได้ไหมกิ๊บบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะเพราะดูเหมือนมันจะมีในเรื่องของการวาดฝันในอากาศกันเยอะมากๆคือเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างวิมานใช่ปะสร้างวิมานในอากาศหรือว่าเขาพูดให้คุณรู้สึกเหมือนแบบเคลิบเคลิ้มแล้วก็รู้สึกเหมือนเพ้อฝันไปกับเขาว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันต้องแบบไปต่อได้พัฒนาต่อได้แน่นอนคุณเลยหลงอยู่กับนะคำพูดแบบนี้ซึ่ง สภาวะปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูกันมาขยายไพ่นิดนึงนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่นะคะ รู้สึกไม่แน่ไม่นอน รู้สึกก็อยากเลิกเหมือนกันนะ รู้สึกก็อยากจะพักอยากจะพอเหมือนกันนะปวดหัวมากเลยอะ เหนื่อยกับความไม่ชัดเจนแล้วก็เหนื่อยกับการที่จะต้องมานั่งคิดมากอะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่ยังรั้งคุณไว้อยู่กิฟรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือคุณเชื่อเรื่องคู่เวรคู่กรรมไหม กิฟว่าคุณกับเขาอะค่อนข้างผูกกันด้วยบ่วงของความเป็นคู่เวรคู่กรรม Judgment กับ The Devil The Devil นะคะค่อนข้างชัดเจนมากที่น้องเขาเนี่ยจะเป็นพลังงาน คือเขาเรียกว่าอะไรนะพลังงานของบ่วงอะบ่วงที่ผูกกันไว้เห็นเปล่านะ บ่วงที่ผูกกันไว้เห็นไหมคะคุณและเขานะคะยังคงไว้ด้วยนะคะความรู้สึกอยากความรู้สึกที่แบบร่วมกันความรู้สึกที่แบบหนีกันไปไม่ได้อะจะเป็นจะตายอะทรมานอะไรอย่างเงี้ย คุณยังซึมซับความรู้สึกเหล่านั้นอยู่นะคะก็คือมันยังเป็นอะไรที่ยังขาดกันไม่ได้ ปวดใจไหมปวด แต่ให้ออกไปจากณตอนนี้ไหมออกไปอาจจะปวดใจกว่า มันเป็นแบบนี้ซะอย่างนั้นการ take action 10 ดาบคุณจะนิ่งไปจากสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะเงียบเลยอ่ะเงียบเลยอ่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนคุณหายไปนะ อยากจะ reset ความสัมพันธ์ใหม่หรือว่า reset อากาศ หรือว่า reset บรรยากาศอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้รู้สึกว่าโอเคมันจะต้องดีขึ้นมันจะต้องโล่งมากขึ้นโล่งใจมากขึ้นหรือว่าอาจจะหาวิธีนะคะในการฮีลตัวเองไปพักผ่อนไปเที่ยวได้ คุณไปพักผ่อนคุณไปเที่ยวแต่เอาจริงๆนะ เหมือนคุณทรมานตัวเองอะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะคะความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกคุณก็ยังตามเกาะวนเวียนคุณไปอยู่ทุกที่เลยอะ เดี๋ยวกิฟขอไพ่หน่อยนะคะความสัมพันธ์เนาะนึกถึงเขาไว้นะชาวธาตุลม นึกถึงเขาไว้นิดนึงนะคะกิฟอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ 6ไม้เท้านะคะ รู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียว 8 ดาบ เห็นอกเห็นใจเขาเหมือนเห็นเขาก็เห็นอกเห็นใจคุณเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม เขาเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง เห็นไหมอ่ะ ปัญหาเยอะมากเลย คือช่วงนี้เขาอยากจะงดดราม่า หรือว่างดความไม่สบายใจ ซึ่งการที่เขาเห็นคุณเป็นแบบนั้น ก็ทำให้เขาไม่สบายใจเช่นเดียวกัน กิฟจะบอกคุณอย่างนี้นะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คู่ของคุณนะคะ ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาจะมีความนิ่งเฉยราบเรียบ แต่ภายในความนิ่งเฉย แล้วก็ภายในความที่แบบแลดูไม่ว้าวุ่นใจ เขาก็ค่อนข้าง จะพูดไงดี เขาก็ค่อนข้างสับสน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกให้กับสถานการณ์หรือสถานะความสัมพันธ์อย่างนี้ยังไง การ take action เห็นไหม 3 ดาบ 3 ดาบเจอ 3 ดาบอะที่รัก เจ็บปวดหัวใจไม่แพ้กันนะคะ 5 ไม้เท้า อีลุงตุงนาง 2 เหรียญ คุณจะไปเขาก็รั้งนะบอกเลย เพราะกิฟรู้สึกว่ามันเกินกับคำว่ารัก มันเป็นคำว่าผูกพันอะหรือไม่บางคนบางท่านก็สานความสัมพันธ์มาเป็นระยะปีแล้วอะค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนสักที มันเลยก่อเกิดมากกว่าความรักคือความผูกพัน คือขาดไม่ได้ ไปไม่ได้ ตัดไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็ ลองดูว่าชาวธาตุลมในเดือนกันยายนนี้จะทนหรือว่าจะรับสภาพอะไรใดๆได้แค่ไหน แต่บอกเลยว่าความสัมพันธ์ก็ยังคงคาราคาซังนะ ต่อให้มีความรู้สึกที่ดี ต่อให้มีความรู้สึกที่ สับสนปนเป แต่ในความรู้สึกนั้นก็ยังมีความรักอยู่นะตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อในสถานะความสัมพันธ์ของคนโสดค่ะ มาค่ะ คนโสดนะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ อันนี้คือไพ่พลังงาน 8 ใบของพวกคุณนะคะ เป็นพลังงานที่เกี่ยวเรื่อง การทำงานหมดเลย คนโสดไม่ได้มีวี่แววที่จะมีคนรักเลยนะคะ กิฟรู้สึกว่าถ้าคุณจะพบใครสักคนในเดือนนี้นะคะ หนึ่งคือคนคนนั้นจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณมากๆ หรือสถานะความสัมพันธ์ สถานะทางสังคมนะต่างกัน หรือไม่คนคนนี้อยู่ในเวของชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างภาษานะคะ แล้วก็มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง กิฟไม่รู้เหมือนกันว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงนะตอนนี้ รู้สึกได้แค่ว่าคุณน่ะบอบช้ำกับความเสียใจกับความรักครั้งเก่ามาพอสมควร เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก แล้วก็อยากพักผ่อน อยากพักใจ ให้ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานนะ มีเพื่อนร่วมงานคิดไม่ซื่อนะคะ แอบชงแอบชอบอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งโดดเดี่ยว เด็ดเดี่ยว และเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง ถือว่าดีนะ เดือนนี้ไม่เด่นเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เด่นแต่ก็เรื่องของการงานนะคะ อ่ะ ในเมื่อเปรยชาวต่างชาติมาแล้วนะคะ หรือว่าคนไกล ถ้าเป็นรักระยะไกลสำหรับชาวธาตุลมในเดือนกันยายนนี้น่าสานต่อไหม อ่ะเห็นไหมมันเป็นการเดินทางค่ะ ถามว่าสานต่อได้ไหม มันเป็นความรัก สานต่อได้ โอเค มีในเรื่องของการพูดคุยนะ ก็คือไม่ได้ปล่อยจอยอะไรใดๆมากนะคะ กิฟรู้สึกว่าคุณก็ยังสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่ แล้วก็ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่นะคะ ดูเหมือนว่าจะไปด้วยกันได้ดีมากๆนะคะ โอ้ ทำไมดีขนาดนี้ล่ะคะ ชาวธาตุลม ดีขนาดนี้ยังเหมือนไม่คว้าไว้เลยอะ <laughs> เป็นความรักความรู้สึกที่แบบ โอเค ไปต่อได้ เฮ้ย เป็นชาวต่างชาติชัวร์เลย อันนี้ขอแบบรับประกันว่าเป็นชาวต่างชาติจริงๆนะคะ 10 ดาบ ไพ่บอกว่าคุณน่ะค่อนข้างมีปม มีความรู้สึกที่ยังไม่ได้ปล่อยวางในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ให้ระมัดระวังว่าความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกเก่าๆที่เคยผ่าน หรือว่าที่เคยพบเจอ หรือว่าความคิดมากความฟุ้งซ่านน่ะ จะทำให้คุณน่ะพลาดนะคะ คนดีๆ กิฟว่าคุณต้องตัด หรือว่าต้องเลือกสักอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อย่างเช่นแบบ คุณอยากจะเปิดใจ คุณก็ต้องคลีนความรู้สึกตัวเองให้มันสะอาดเอี่ยม แล้วก็ให้เป็นความรักความรู้สึกที่แบบ มันพร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งจริงๆอะ กิฟว่าถ้าชาวธาตุลมทำได้นะ ในเดือนกันยายนนี้มีโอกาสสละโสดค่อนข้างสูง แล้วเขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วแบบรวดเร็วมากเลยอะ เหมือนคุณเข้ามาจู่โจมเลยอะ เข้ามาหาคุณ เข้ามาชอบคุณ เข้ามาแบบยินดียินร้ายกับคุณในชีวิตเลยนะคะ ยังไงกิฟขอให้คุณเจอแล้วกันนะคะ ชาวธาตุลม อ่ะ วันนี้กิฟคงต้องไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ